เฮ้ย ดูอะไรอยู่วะ โอ้โห สวยว่ะ แฟนเหรอวะ <laughs> ใช่คนที่แย่งมาจากไอ้หมาปะวะ <laughs> อะไรวะ อย่ามางอนได้ไหมแซวเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยเอง
เมื่อไหร่สงครามจะจบจบสักทีวะน่าเบื่อวะ
แล่แล่แล่ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ในเม็ดนี่เราไปตายโหงกันได้เม็ดนี่
สงสัยเราต้องอยู่ในโรงนี้ไปสักพักหนึ่งรอปลอดภัยแล้วก่อน
ระเบิดโก ระเบิดโรระเบิดโก
เฮ้ยดูอะไรอยู่วะ Girl Generation ไร้สาระว่ะไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยเก็บดีๆหน่อยอย่าให้การเอาไปเล่นอีก เฮ้ยใครยิงมาวะ เฮ้ยไอ้การหายไปไหนวะ
มันหยอกขึ้นไปแต่วังไหนวะ
ไอ้นนท์ลุกขึ้นไปดูดิ
ครับผม
เฮ้ยไอ้นนท์โดนยิงเสนารักษ์เสนารักษ์ ฮะ อะไรวะนั่น
เฮ้ยยกขึ้นยกขึ้น เฮ้ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ไหนวะไหนวะไอ้นนท์มันตายโห้งไปแล้วตายแล้ว
หลบก่อน
ไหนวะครับข้างบนก็มีอะไรกัน
ไม่รู้เว้ยกล้องส่องดูดิวะ
มันซูนไปแล้วมา
ไอ้กันมันเอาไปหรือเปล่าหายไปไง
เออมันเอาไปแมนไอ้เหี้ย
แล้วเราจะเอาไงต่อไปวะ
เอาเลยเพื่อนไอ้หัวยิงไอ้ตายโห้งแม่นนี่ ไปไป
ไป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 